สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ช่องครูมวลชนสเตชั่น มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร หรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับกติมานำไล่งาน ราคางัว ให้ พี่น้องท่านผู้ชมได้รับทราบว่าราคางัวของสนามหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเป็นจังไดนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับสภาพโดยทั่วไป ตอนนี้งัวเขามาหลายแล้วครับครับ ขณะนี้เวลา หกโมงห้าสิบห้านาทีครับมื้อนี้เขามาสวยเล็กน้อย ก็จะนำเรียนราคางัวให้พี่น้องได้รับทราบ ต่อไปครับ
แล้วก็เฮ็ดที่ อักษรดี ครับได้ยินประกาศแล้วก็ให้นำถ้วยเขาคอกท่านอาทิตย์เหนือครับ คุณว่านะขอคอกท่านอาทิตย์เหนือเลย
เบิ่งช่วงบรรยากาศไปครับตอนนี้รถพ่วงกำลังเข้ามาหลาย สวัสดีครับไอ้
ครับสวัสดีครับพ่อ
แม่ลูกคือแม่เดียวนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดแสนหนึ่งครับ
เปิดหนึ่งแสนบาทครับ แม่ท้องว่างคือเท่าแล้ว
ครับเราครับ
ครับพอได้ครับ
ถ้าประกันอันนั้นที่ไว้
ซี่ไว้
ครับ
อ้าวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเปิดหนึ่งแสนนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับลูกเธอคือลูกแม่
ลูกแม่ครับลูกแม่ว่า
ครับ เอาให้พี่น้องได้ชมนะครับ เปิดไปหนึ่งแสนนี่คือลูกนะครับลูกแม่ เปิดไปหนึ่งแสนบาท
ที่ได้รับเงินต้องมีประทับตาครอบครับ ต้องมีประทับตาครอบสักวันครับพี่น้องจะไปรับเงินได้
นี่ครับแม่มัน
มันจูงเข้าไปครับตรงนี้ใบประทับตาครับ
ครับคือตัวแม่มัน
หรือว่าแก่เพิ่นจะบ่จ่ายแล้วครับเนาะ
ทับละครับทับซี่ไว้เพิ่นมา สูงประมาณเท่าไหร่ไอ้นี่
ฮะ
สูงประมาณเท่าไหร่นี่
ห่วยสิบ่ได้ร้อย
ร้อยร้อยร้อยสี่บ่
ร้อยสี่ร้อยสี่หรอร้อยสี่
ร้อยร้อยสี่ที่บวกเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่งเปิดเป็นหนึ่งแสนบาทต่อรองได้เนาะไอ้
ได้แล้วครับ
ต่อรองได้ครับมาพี่น้องได้เบิ่งนะครับงัวงามเปิดนี่คือเปิดหนึ่งแสนบาท สามารถต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรได้
เบอร์โทรศัพท์ผมบ่ได้เอามาเลยหมื้อ
เออมามาจากไสครับ
นี่นี่อยู่แถวนี่แหละครับ
ครับครับเอา
อยู่บ้านน้องมาเนี่ย
มันหมานได้ครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 สาธุสาธุครับผมไม่ได้ค่ายาครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเอา อันนี้แม่ขึ้นถึงนี่ ไม่เอา เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สิบสามหา
เปิดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ลูกลูกไผครับนี่
ซี่ไว้ครับ
ลูกซี่ไว้เอาพี่น้องเบิ่งครับ เปิดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน สวัสดีครับไม่ใช่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเอาเบิ่งไทยแม่ครับแม่แม่สาวบ่ครับเอา ครับแม่สาวเปิดเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันต่อรองหน่อยเนาะครับ ครับต่อรองหน่อยเนาะเอาเอาพี่น้องเบิ่งครับครับสีแดงองตรงเลย ลูกซีไว้บ่ก่อน ลูกซีไว้ เอาพี่น้องเบิ่งครับ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
คนไส้
โคนไส้เอามันหมาดาวเด้อสาธุครับผมเอาพี่น้องเบิ่งเปิดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกับต่อรองได้ แม่สาว
มาจากคนไส้
ลูกซีไว้ครับ ขอบคุณหลายครับ ชมบรรยากาศไปครับรถงวกเราลักเขา เมื่อได้ขายแล้วบ่เสียได้ขายแล้วบ่เอาเอามันมัน เฮ้ยเสียบตัว <laughs> สวัสดีครับผม อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปแสนหกครับ
เปิดเป็นหนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ครับผม เอฟ สอง
เอฟ สอง เอาพี่น้องเบิ่งนะครับแม่ แม่สาว
ว่าสิบเอ็ดเดือนครับ
เปิดไปหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน แสนหกหมื่นห้าพันครับไปตามสบายคุณน้องไป ครับพี่น้องเบิ้งครับ สูงประมาณร้อยร้อยสาม
เอากันแล้วครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองหน่อยนะเอา
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ครับไปเอาไปเลี้ยงครับงามงามงามหันหน้ามามันก็ได้ลูก <laughs> โอ้ พี่น้องสนใจกันโทรมาตามเบอร์นี้ครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งจากสายเอา
คนไส้ครับ
คนไส้มันหมานนะครับมันมันหมานนั่นแหละเด้อเอาเอาเอาขอบคุณมาก ตอนนี้อยู่ในช่วงงาน
ครับท่านนะครับท่าน นี่แหละครับท่านนี่แหละ
สวัสดีครับผม อันนี้แม่ลูกวะครับ
แม่ลูกครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดแสนสองหมื่นห้าพันครับ
เปิดหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะพี่น้องเบิ้ง
ครับแม่มันทับแล้ว
แม่ทับพ่อไดครับ
เอาเอาใบมาดูเดี๋ยวนะ
เออครับครับผมแม่ทับแสนสองหมื่นห้าพันครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นี่ครับแฟน สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ จากร้อยสามที่ลูกกันครับลูกลูกกับลูกแม่ครับ หาลูกมาหาแม่
ครับท่านครับ
นี่แสนสองหมื่นห้าพัน ครับเราจะเดือนละครับ
ได้สี่ขอสามเดือนแล้วครับ
ที่เขาสาม
ครับ ครับ ครั้งที่หนึ่งวันที่สามเดือนสิบสอง
ครับ
ปีหกสาม
ครับผมครับ
ครับ
พอได้แต่ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ครับเคสามหนึ่งครับ
ซึ่ง เค เอฟ สามหนึ่งทองได้สามสามเดือนกว่าแล้วครับ
ครับ
เปิดไปหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ครับ
เอาพี่น้องสนใจกับเบิ้งครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวกแล้วครับแม่มัน
พ่อแม่ได้ร้อยสี่สิบอยู่
ร้อยสี่สิบ
ครับครับร้อยสี่สิบขึ้นได้
เอาเอาร้อย เอาให้เพิ่นเบิ้งคัก
น้ำไต้
แข้งเบิ้งขาเอาเอาลูกมาหัวลายนี่แม่นี่ลูกครับลูกกับลูก ลูกแม่สีแดง
ครับสีแดง
นะพี่น้องสนใจกับเบิ้งครับผมจะทายพี่น้องเบิ้ง มาลูกมาเอาหนามาเบิ้งใส่เบิ้งนี่
เออแล้วรอ
<laughs> เอาสามารถต่อรองได้นะเอา
ก็ได้นิดหน่อย
ครับผมฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
หนึ่งหกห้าห้า
หนึ่งหกห้าห้าจากไสครับผม
ครับพ่อบุญหลาบ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ครับโอ้มันหมานนะครับเด้อมันหมานนะครับเด้อพี่น้องสนใจกันนี่นะครับเปิดไปหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พี่น้องสนใจก็สามารถโทรไปตามเบอร์ว่าหันละครับ แต่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ขอบคุณหลายๆดาวเด้อผมจะครับผม มาผมมาครับ สวัสดีครับ อ่ะเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดหกเก้าครับ
เปิดหกหมื่นเก้าทองบ้างหรือทับแล้ว
ทับได้เดือนกว่าครับขอสองเดือน
ทับทับหลอดหรือทับโต
ทับพุทตันครับ
ทับพุตตันเนาะเอามาเบิ่งกันนะลูก เปิดไปหกหมื่นเก้ามาก่อน
ครับผม
ทับพอหุดตันครับพี่น้องเบิ่ง เอาสูงประมาณร้อยสี่บ่ล่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะพี่น้องเบิ่งนะครับเปิดไปหกหมื่นเก้าครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท อ่ะพี่น้องเบิ่ง ร้อยสี่สิบบวกครับ เบิ่งถ่ายลูก สามารถต่อรองได้นะเอา
ได้ครับผมได้
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
ห้าห้าสี่สาม
ห้าห้า
สี่สาม
สี่สามจากไสเอา
สามารถครับ
สามารถเอามันมันเด้อหลานเด้อสาธุ
ขอบคุณครับ
ไปไปได้อหลาบัน สวัสดีครับ เอ้ยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันแม่สาวปะครับ แม่ได้ทับไป โอ้เปิด
ยังหน่อย
เปิดเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพันบาทเอาพี่น้องเบิ้งครับ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเปิดไปสี่หมื่นเก้า พี่น้องชมครับ เปิดไปสี่หมื่นเก้า แม่สาวครับ แม่แม่สาวแม่สาว พร้อมผสม ประมาณร้อยสามสิบบวกครับ ต่อรองเลยนะครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
อืมฝากเบอร์โทรได้ปะลุง
เบอร์โทรจำไว้ได้เบอร์ไป
จำว่าได้มาจากไสครับปะลุง
มาจากคนทอง
มาจากปะโทเอามันมานะครับเด้อสาธุ โอ้โอ้โอ้ไปลูกไป
งามเดี๋ยวแม่เอ้ยกับมันพ้นนี่โอ้ยมันลูกติดตั้งสี่สาห้าแสนกับแตงได้หนึ่ง
สวัสดีครับอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดเปิดแปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดแปดหมื่นเจ็ดพันครับแม่ลูกหนึ่งวะครับ
ครับครับ
เอาพี่น้องเบิ้ง
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกสูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่น
ร้อยสิบ
ร้อยสาม
ร้อยสี่อยู่บ่
ร้อยสี่บ่
ร้อยสี่อยู่ดอก
ร้อยสี่ท้อง
ร้อยสี่บวกอยู่ดอก
ลูกว่าได้จักเดือนเหรอ
มันเดือนนี่แหละครับ
เดือน ท้องว่างนะครับตอนนี้
กำลังจะขึ้นแล้ว
ลูกลูกกับลูกแม่เนาะ
ครับลูกแม่ลูกเคเคเอฟครับเคเอฟสามหนึ่ง
ลูกไผครับ เค เอฟสามหนึ่งบ่เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับเปิดแปดหมื่นเจ็ดพัน
ครับ เค เอฟสามหนึ่ง
พี่น้องเบิ่ง
ว่าเปิดเก้าแล้วล่ะมันลงลงมาเขาเจ้าแล้วก็เลยเอาหนีเลย
ครับ ครับครับผม แปดหมื่นเจ็ดพันพี่น้องเบิ่งครับ งูงัวลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับลูกแรกลูกแรกครับ ขายกับตัวแม่หัวงามกับขายงามเหรอ
เจ็ด พี่น้องชมครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ว่าข้างไหนขาย
ลูกกับลูกแม่ เอาพี่น้องชมครับ ประมาณร้อย สี่สิบ ต่อรองไหนเนาะครับ
ฮะ
ต่อรองไหนอยู่บ่
ต่อได้ครับต่อได้จังไหม
เอาเอาฝากฝากเบอร์โทรนะครับเอา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่สองเจ็ด
หกสี่สองเจ็ด
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าจากไสครับ
บนทองหอยคมครับผม
พ้นพ้นท้องห้อยพ้นว่ามันมันนะครับเด้อ ขออนุญาตยางตอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จักบาทอนาคตประพันธ์น่ะ
สวัสดีลูก ลูก ลูกไส้ล่ะ เปิดตัวไหนลูกเนี่ย เปิดสี่หมื่นห้าลูกไผล่ะ ลูกสี่ใบเอาให้ สิบเอ็ดเดือนให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เอาเป็นพอพันก็ได้ครับ สีแดงองตรงเลยเนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งก่อน ลูกสี่ใบ
กล้องเพิ่นก็ ทายบัดเป็นสีใหม่อีก
อืม <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งครับสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ล่ะ ถึงร้อยสามบ่ถึงร้อย ร้อยร้อยยี่สิบบวกแล้วเนาะเหยียบร้อยสาม นะพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องต้องการสนใจไปพอพันนะครับลูกซี่ไว้ สามารถติดต่อได้เบอร์ใดลูก
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สามแปดสองเก้า
สามแปดสองเก้าจากไสลูก
บ้านเมืองหงส์ครับหอยเอครับ
บ้านเมืองหงบ้านเมืองหงอันจตุเนาะเอามันมาได้หล่ะได้ห้อยเอ
ครับหอยเอ
ครับผม <laughs> ฮะครูครูมวลชนสเตชั่นลูก เอาพี่คอยเบิ่งกันจะเห็นลูกเจ้าของ <laughs> เอาขออนุญาตนะลูกเด้อ สวัสดีครับเอา อันนี้ก็มาเคิกวะนี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
ขายแล้วขายเท่าไหร่นี่
ขายสี่เจ็ดสามเจ็ด
สี่ สามหมื่นเจ็ดอ่ะโอ้โอ้นี่ขายแล้วครับ
มีบ้ายกัน
ลูกซี่ใบกันขายแล้วครับนี่คือขายสามหมื่นเจ็ด อืมนี่แหละครับราคาเป็นขายแล้วได้ครับให้พี่น้องให้เบื้องน้ำ เบื้องน้ำกันอันนี้คือขายแล้วลูกซี่ใบกันเอาไปพอพัน เอาขอบคุณหลายนะครับ นี่ครับขายแล้วสามหมื่นเจ็ด อืม สวัสดีครับเอา
ครับผม
อันนี้เปิดเท่าไหร่นะครับ
ผมไปทิศซี่ครับ
ฮะ
แสนซี่ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทท้องลูก ลูกเดือนเจ็ดมือเจ็ดเดือนแล้วดิ
ลูกได้พระท่านถึงเดือนครับ
เออแสดงว่าเมียกระท้องว่างเนาะ สูงประมาณเท่าไหร่ร้อยหกสิบบวกถึงร้อยเจ็ด
ร้อยหกสิบห้าบวกมาแล้วครับ
เออร้อยหก
ร้อยเจ็ดสิบขึ้นละ
เออผมก็ว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเอา
ผมก็สูงร้อยหกสิบสองไหมผมก็ซ้ำนี่แหละ
ครับ ครับครับ ร้อยเจ็ดสิบครับเอาลูกลูกเธอกับลูกแม่เอา ลูกเธอเปิดไปหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ นะพี่น้องสนใจกับเบิ้งเอา เบิ้งแมน พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง เอาพี่น้องเบิ้งครับครับ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ เปิดไป แสนสี่หมื่น ลูกกันลูกตัวนี้ลูกไผ่ครับเอา
ลูกซุปเปอร์เอกครับ
ลูกซุปเปอร์เอ็กครับนี่คือลูกซุปเปอร์เอ็ก โอ้ ซุปเปอร์เอ็กหน่อย เอาฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สามสามสอง
สามสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าสี่จากไสครับอ่ะ
จากสารคามครับ
จากสารคามมันมาเด้อหล่ะเด้อสาธุสาธุสาธุ เอาพี่น้องสนใจกันหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทต่อรองได้ครับผม ลูกซุปเปอร์เอ็ก ไปลูกไปไปลูกไปพี่น้องแม่เด้อ นี่นะครับเปิดแสนสี่หมื่นบาท หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ นะ
เอาเบิ่งกันดีๆครับเวลาพี่น้องจับ
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ
รถล่ามันหลายครับ ระมัดระวังกัน
เดี๋ยวพอดีกำลัง
เอามาด้านนอกยังต่อคิวกันเลยนะครับ
เรื่องอะไร ก็แต่ไปว่าไว้ก่อน ว่ามาจากเกียร์ว่า
พ่อลุงสวัสดีครับ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
หกสิบห้าดิ
เปิดหกหมื่นห้าบาทแม่สาวเฮ้ย
สาวสาว
สาวอันทับไปครับนี่
เขียว บ่บ่เขียวกำลังหลุดพอดี
หกหมื่นห้า แม่สาวครับพี่น้องเบิ้งสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ พี่น้องเบิ้งครับ
ตัวนี้ละเราเมียรถก็เดี๋ยวไปส่งดอก
ต่อรองได้นะพ่อลุง
ต่อได้ตัว
ครับผมเอาผมไม่เบิ้งคักๆกัน
ตั้งได้ดี โง่ก็โง่ แข้งขา
เปิดไว้เท่าไรกับพ่อลุงหัน
ดี หกห้า
หกหมื่นห้าครับพี่น้องเบิ้ง สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก ลูกเอ้แม่สาวครับ ก็พี่น้องเบิ้งครับ
สีเตอร์เนาะเขากล้องนะ
ครับผม
มันโก้อยู่ดิ
เออมัน
ใส่ได้อยู่ดิอยู่หน้าแห่งงามดิ
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรได้บ่ลุง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองหนึ่ง
ห้าหนึ่งสองหนึ่งจากไสพ่อลุง
จากละเอียดเท่านี้ละ
เอามันมานะครับพ่อลุงได้ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
นะชมบรรยากาศไปเลยครับ งัวกำลังเข่า หลาย
เลยครับราคานี่ผม
โอ้กำลังต่อรองเสียสวัสดีครับเสีย
ครับ
กำลังต่อรองเลยขายไปนี่
ขายเพิ่นละครับขายเพิ่นแล้ว
ขายแล้วบ่
ขายเพิ่นละครับ
ขายหลายไปได้เนี่ยแสนเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาผูกไว้
แสนสามครับ
แสนสามหมื่นนี่ครับก็เสียมาจากสุวรรณภูมิ ขายแสนสามหมื่น โอ้ใหญ่
อาจารย์เนี่ยทีนี้มีทุกคนครับมีทุกคนทุกคนทุกคน เอารถรับจ้างมีหลายครับ
ลูกสวัสดีครับ อันอันนี้แม่ลูกคือเดียวนี่
ครับ บอครับเดียวครับ
เออเธอคือแม่ลูกนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่อยากอยากเท่าไรหลาน
ห้าสิบแปดครับผม
ห้าสิบห้าหมื่นแปด
หัวหลุนครับ หัวหลุนหัวหลุนธรรมชาติ
หัวหลุนหัวหลุน หัวหลุนธรรมชาติเอา ให้แค่พลอยเพิ่นเบิ่งคักกัน ห้าหมื่นแปดครับ หัวหลุนธรรมชาติ สูงประมาณร้อยสาม เปิดไว้ห้าหมื่นแปด เปิดร้อยห้าหมื่นแปดพันบาทครับ แม่สาวหน่อยเอาต้องผู้ใดสนใจไปเลี้ยงฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
สองหนึ่งสี่หกครับ
สองหนึ่งสี่หกจากไสลูก
ทวัดนี่ครับ
สวัสดีบริเอามันมันตลาดเด้อเอาเอามันมันครับ
ครับผมครับ
เอาสวัสดีครับเอา อันแม่ลูกป่ะครับนี่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดหกสิบสามครับ
เปิดหกหมื่นสามครับแม่ลูก แต่ถ้าไปคือท้อง
ก็ท่านใดครับทองวาง
ท้องว่างเอาเอา ลูกเธอกับลูกเมีย
ลูกเถอะ
เอาพี่น้องเบิ้งครับเปิดหกหมื่นสาม เดี๋ยวผมยังให้เพิ่นเบิ้งทางพี่กัน เปิดไปหกหมื่นสามครับสูงประมาณร้อยสี่บ่เอานี่ สูงประมาณร้อยสี่ท้องว่างครับ หกหมื่นสามพันบาท ลูกเธอกับลูกผู้ลูกเธอกับลูกแม่
ลูกเถิกครับลูกเถิก
ลูกเถิกลูกเถิกลูกลูกไผ่นี่
ลูกซีไว้ครับ
ลูกซี่ไว้เอาก็ได้ลูกลูกก็ได้ซี่ไว้เออคือจนข้อขาวๆลูกโชคกันหาเงินหาทองลูกเขาอ่ะ
ซีไว้ซีไว้
เออเนี่ย ลูกซี่ไว้ครับ
ไงบ่
เปิดไปหกหมื่นสามสามารถต่อรองหน่อยนะเอา
ต่อรองได้ครับต่อรอง
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หกเก้าหก
ศูนย์หกเก้าหกจากไสครับผม
เกษตรวิสัยครับ
เอามันหมานนะครับเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆขออนุญาตยางต่อนะครับบัน มันหมานครับมันหมาน ยางไปพัฒนากับงัว เอาสวัสดีครับ อันนี้แม่ลูกป่ะครับนี่
อันนี้แม่ลูกครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สิบแสนกับห้าพันครับ
แสนห้าพันครับ
เมื่อลูกแรกครับ
ท้อง งัวลูกแรกกันทับไปนี่
แม่มันนั่นบ่ทันได้ทับครับ
โอ้โหไทยทับ
ลูกมันตัวที่สาม
แสนห้าพันครับแสนห้าพันลูกลูกแม่ลูกเถิก
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่นี่ครับเปิดไปแสนห้าพัน เอาพี่น้องเบิ้ง แสนห้าพันบาท ต่อรองไหนนะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบครับแม่มัน พี่น้องชมครับ ลูกสามเดือนกว่าครับแม่ท้องว่างเปิดไปแสนห้าพันบาท โทษนะครับผมข้ามไปทางนี้นะ
ครับพี่น้องครับประกาศ
นี่ครับ
สำหรับพ่อค้าที่ขายงัวให้
เปิดไปแสนห้าพัน
เอาเบิ้งบินเบิ้งใบเลยเบิ้งบินเบิ้งใบเวลาผมประกาศ
ท่านลูกมาหาโชว์คักๆตะวัน
สำหรับพ่อค้าที่ขายงัวหมู
เอาลูก
ราคาสามหมื่น
แสนห้าพันต่อรองเลยนะครับ
ห้าร้อย
แม่นี่ดิ
ตัวนี้สามสิบสามครับ
ราคาสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ตัวนี้เปิดสามสิบสามแม่สาวบ่
ครับครับเมีย
ครับได้ยินประกาศ
เปิด
สาวครับ
แล้วก็
ไปมือสามหมื่นสาม
พร้อมจีทับ
นำงัวไปขึ้นรถ
เปิดไปสามหมื่นสามพันบาท
ทะเบียนเจ็ดสอง
สูงประมาณร้อยสามครับ
สามหนึ่งร้อยเอ็ด จอดที่ท่าเป็นงานครับจอดที่ท่าเป็นงาน
สาม เปิดไปสามหมื่นสามต่อรองได้ทุกตัวนะครับแม่กับลูกก็ได้ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดจากไสครับ
มุ้ยบดีครับพ่อแหวงพ่อแหวง
เมื่อบดี พอแหวงเมื่อบดีครับมันหมานะครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตยางต่อครับบัด
นี่ไหนเอา ตัวนี้สองพันห้า สาม
เอา บอกกันไปเฮ้านี่
ใส่กระเป๋าเราดิครับ
ตีตีเอามันหมานมันหมานเอามันหมานครับ
อันนี้เราประกาศสำหรับเจ้าของรถ เอาทะเบียนกอไก่ออ่าง ห้าหก หนึ่งเก้าอุบลราชธานี
ชมบรรยากาศไปครับ นี่คือโซนง่วงงาม
สำหรับเจ้าของรถทะเบียนกอไก่ออ่าง
ของตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
ห้าหก
พี่น้องชม
หนึ่งเก้าอุบลราชธานี
เออมีแต่ตัวยังไง
และอีกครั้งครับ ใบไม้หอหีบ ห้าแปดเก้าหนึ่งขอนแก่นครับ อาใบไม้หอหีบ ห้าแปดเก้าหนึ่งขอนแก่น อายังอีกครั้งหนึ่งครับใบไม้ วาแหวน
สวัสดีครับวันนี้เปิดเท่าไหร่
หนึ่งแปดสี่เก้า
ครับ
ครับ
ร้อยเอ็ด
ผมเปิดที่แสนเจ็ดครับพ่อ
แสนเจ็ดแม่ลูกเนาะ
หนึ่งแปดสี่เก้าร้อยเอ็ด
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกเถอะ
รถสามคันนี่นี่
ลูกแม่ครับ
ลูกไผ่แม่มัน
ลูกที่ไว้ศูนย์
ยินประกาศแล้วก็
ลูก
หกครับ
เอาเครื่องให้ผมจะเข้าเลยนะ
ลูกลูกซีไว้ศูนย์เก้า
มีใบมีหลอดครบ
ครับเปิดไปแสน
ไปเครื่องให้ผมจะเข้าเลยครับ
แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดสามารถต่อรองได้นะครับ
ครับ
อ้าวพี่น้อง
แม่มันขายแล้ว
ขายแล้วบ่
ครับผม
ขายเท่าไหร่แม่มัน
แม่มันขายเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครับเหลือลูกมันแสนหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้งามงามพี่น้องเบิ่งแม่ขายแล้วครับยังลูก
ฮัลโหล เอาสำหรับเจ้าของรถที่ครับ ที่จอดที่ด้านหลังห้องน้ำนะครับ จอดทั้งด้านหลังห้องน้ำถนนเส้นด้านล่างน่ะ
แม่มันขายไปแล้วครับ
บอยไม่ล้อเรือ
แสนไอ้เจ็ดหมื่นยังลูกอยู่แสนหนึ่งต่อรองหน่อยนะครับ
แปดเจ็ดสามเก้า
ครับผม
เอาเอาให้เบิ่งคักๆกัน
มหาสารคาม
แม่สาว
บอยไม่ล้อเรือ
นี่เด้
แปดเจ็ดสามเก้า
โอ้ย
มหาสารคาม
ขายไปห้าตัวโลสามตัวโล
เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็
เอา
ห้าคนเลย
ไปเคลื่อนรถจะเข้าเลยนะ
ยังลูกมันครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับคนรอดถ่ายอยู่รถครับเลยดิ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งศูนย์หกครับ
หกหนึ่งศูนย์หกจากสายเอา
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับอำเภอเมือง
เอามันหมานตลาดเด้อมันหมานนะครับขอบคุณมากครับขออนุญาตยางต่อครับบัน
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
ครับเอาสำหรับพี่น้องที่ซื้อขายกันทุกตัวทุกคนครับเด้อ
โอ้สวัสดี ละ มีตัวไงเปิดตัวอะไรตัวไงนี่
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นท้องว่างขึ้นท้องทับแล้ว
สมใน ในเดือนหนึ่งเหรอครับเดือน
พ่อใดครับ
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงเอาเปิดไปเจ็ดหมื่นครับโอ้ สูงประมาณ ร้อยหกเกือบร้อยเจ็ดหมดแล้วครับ เปิดไปเจ็ดหมื่นครับ ผสมปีศาจแดงไว้ ผสมปีศาจแดงครับ สูงประมาณร้อยเจ็ดครับ แม่แม่ขาวนี่แม่ขาวนี่เอา แม่ขาวเจ็ดหมื่นถือๆอันนี้อันนี้เจ็ดหมื่นเจ็ดมากกว่ากัน ฮะ เจ็ดหมื่นคือกันนะสองตัว อันนี้ทับไปนี่
ตัวนี้วันที่แปดเดือนหนาก็รถพอ
โอ้พ่อไหน เอาเบิ่งกันครับเจ็ดหมื่นทอกันครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพ้นไปพุ่นละ เปิดเจ็ดหมื่นด้วยกัน ครับผม ตัวตัวนี้นะครับบัตรนี่
เอาพี่น้องฟังประกาศได้เลย
เป็นหมื่นหาหมื่นสอง ห้องวางขึ้นครับ
พี่น้องฟังประกาศ อ่าสำหรับเจ้าของพอพันงัวนะครับ
ไปครับ
อ่าเจ้าของพอพันงัว อ่าที่ชื่อว่า
ห้องห้องไป
อ่าทองคำแท้
ตัวนี้ผสมกำลังได้ยี่สิบหมื่น
อ่าเป็นเจ้าของงัวนะครับเนาะ
ที่ว่า
อ่าทองคำแท้ไอ้ทองคำแท้ ครับได้ยินประกาศแล้วก็ให้มาก่อนในการ
ผสมซี่ไว้ครับสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
สำหรับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยล่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ที่ชื่อว่า
เก้าห้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่งจากไสครับผม
ได้ยินประกาศแล้ว
จากมหาชนะชัยยโสธรนั่นแหละเนาะเอาเอามันหมานะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลาย
ให้เจ้าของพอพันงัว
ๆชมบรรยากาศครับ
ทองคำแท้เอาให้มาก่อนในการได้เด้อ
ส่วนงาม สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้เท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ฮัลโหล ครับ